ข่าวการศึกษาดูงานในวันพุธที่ 26 กรกฎาคม 2566 เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับอบต.บึงมะลู อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษได้นำราษฎรและเจ้าหน้าที่จำนวน 50 คนมาศึกษาดูงานกสิกรรมไร้สารพิษ วิถีชีวิตพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริ หลังจากรับประทานอาหารกลางวันแล้ว เจ้าหน้าที่ฝ่ายต้อนรับได้พาไปชมสวนทำอยู่ทำกิน สวนไม่ได้ทำไม่ได้กิน แล้วพาเยี่ยมเยือนวิถีชุมชนก่อนเข้าไปกราบนมัสการ ท่านสมณะฟ้าไทยสมชาติโก เพื่อสนทนาธรรมและให้ความรู้เพื่อการปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ก่อนที่จะมาเยี่ยมชมทัศนียภาพ แล้วแวะเยือนระบบพาณิชย์บุญนิยมก่อนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ในวันถัดมาพฤหัสบดีที่ 27 กรกฎาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา องค์การบริหารส่วนตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ได้พาผู้นำชุมชนทั้งผู้ใหญ่บ้าน อบต.และเจ้าหน้าที่เข้ามาศึกษาดูงาน ในโครงการเพิ่มศักยภาพ คณะกรรมการศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตร ประจำปี 2566 จำนวน 40 ท่าน ภายหลังรับประทานอาหารว่าง ทีมงานฝ่ายต้อนรับได้พาไปชมสวนเพอร์มาคัลเจอร์ของแม่เปลี่ยนแสงสุข ซึ่งได้รับความสนใจซักถามตลอดการเข้าชม ในครั้งนี้แม่เปลี่ยนได้แจกเมล็ดพันธุ์ฟักใหญ่ และกล้าพันธุ์ผักปลัง เพื่อนำกลับไปปลูก ก่อนเยี่ยมชมสวนต่างๆ โดยรอบและได้สัมผัสทัศนียภาพของน้ำตกภูเขาลำธารแล้วไปเยี่ยมชมร้านค้า ซึ่งจำหน่ายสินค้าราคาถูก คุณภาพดี มีความจำเป็นต่องานกสิกรรมและในชีวิตประจำวัน ก่อนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ